สวัสดีครับวันนี้ผมจะขับรถจากปากทางเข้า มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับมมสใหม่นะครับไปหอสมุด มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับ สามแยกนี้ถ้าตรงไปก็เข้าเมืองนะครับ เลี้ยวขวาก็เข้า มมสใหม่นะครับมมสใหม่นี้ก็อยู่ในเขตอำเภอกันทรวิชัยนะครับ ถนนเส้นนี้ก็ชื่อว่าถนนมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับ ก็ตั้งชื่อตามทางเข้ามหาวิทยาลัยเลยนะครับ ก็ ยังพัฒนาได้อีกเยอะนะครับสองข้างทาง เข้ามมสใหม่ จังหวัดมหาสารคามก็เป็นจังหวัด แห่งการศึกษานะครับ มีสถาบันการศึกษา มากมายนะครับในจังหวัดมหาสารคามโดยเฉพาะในตัวเมือง มหาสารคามก็ มีโรงเรียนเยอะครับ เด็กๆที่อยู่ในอำเภอเชียงยืน อำเภอกันทรวิชัย ก็นั่งรถมาเรียนในอำเภอเมืองมหาสารคามกันเยอะนะครับ ข้างหน้าก็เป็นจุดกลับรถได้นะครับ ถนนก็ ทำอย่างดีเลยนะครับปรับปรุงใหม่อย่างดีเลยครับ เมื่อก่อนจะไม่มีเกาะกลางนะครับ ตอนนี้ทำเกาะกลางขึ้นมา สวยงามเลยครับ ป้องกันอุบัติเหตุได้เยอะเลยครับ ในอนาคตคาดว่า น่าจะต้องทำฟุตบาทครับ ถ้าทำฟุตบาทนี่สวยเลยครับ เจอที่ขับรถอีกแล้วครับ เริ่มเห็นอาคารพาณิชย์เยอะขึ้นแล้วนะครับเรียงติดติดกันเลยนะครับ ก็นี่แสดงว่าน่าจะใกล้ประตูมมหาสารคามแล้วนะครับ ตึกสูงๆนั่นน่าจะเป็นตึกคอนโดนะครับ ที่พักอาศัยถ้าไม่ใช่ก็บอกด้วยนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ในมหาลัยมีคอนโดนะครับคอนโดอาจารย์คอนโด นักศึกษา เด็กๆในมอส่วนใหญ่ก็ใช้รถมอไซค์เป็นยานพาหนะขับขี่ในมอเป็นหลักนะครับส่วนอาจารย์ก็ใช้รถยนต์เป็นหลักครับ มีเสาไฟถนนสูงด้วยครับหนึ่งต้น ข้างหน้าซ้ายมือ มีรูปปั่นจักรยานด้วยครับใช่ไหมครับเนี่ยรูปสีฟ้า ก็ต้องเลี้ยวขวาไปนะครับ ตึกข้างหน้านี้ก็เป็นตึกคณะสาธารณสุขศาสตร์นะครับ ตรงนี้ก็สามารถไปตลาดน้อยได้นะครับ ตลาดน้อยก็คือตลาดที่ มีพ่อค้าแม่ค้ามาขายอาหารอยู่ในตลาดน้อยนะครับ เป็นตลาดที่ นิสิตนักศึกษาจะมาใช้บริการกันเยอะครับ แต่ไม่รู้ว่าใครตั้งชื่อว่าตลาดน้อย ก็เลี้ยวซ้ายขึ้นสะพานนี้นะครับ สะพานหลังเต่า ตอนผมขับขึ้นสะพานนี้ครั้งแรกผมก็เสียวเหมือนกันนะครับ เพราะว่าพอขึ้นแล้วมันก็ลงเลยครับ ตึกซ้ายมือข้างหน้านี้ก็เป็นตึกคณะเทคโนโลยีนะครับ ถนนเส้นนี้ก็ชื่อถนนมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับ ก็น่าจะเป็นถนนที่ชื่อเดียวกันทั้งหมดนะครับ ซ้ายมือนี้ก็เป็นตึกคณะวิทยาศาสตร์นะครับใครที่จอดรถข้างทางใต้กิ่งไม้ก็เล็งดีๆนะครับ เพราะว่าเคยมีกิ่งไม้หล่นทับใส่รถเก๋งที่จอดข้างทางมาแล้วนะครับ ขวามือนี้ก็เป็นสระน้ำนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดรอรถรับส่งรอบรอบมหาลัยนะครับ นั่งฟรีนะครับ ไม่เก็บเงินปลายทางนะครับ ถึงแล้วนะครับ ตึกหอสมุดมหาวิทยาลัยมหาสารคามข้างหน้านี้ครับ แล้วผมก็หาที่จอดรถนะครับ โอเคครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมครับ